มหาเทพกาบริเอล คืออัครราชทูตสวรรค์จากมิติที่เจ็ด โดดเด่นด้านการสื่อสารส่งเสริมการให้อภัย ส่งเสริมการล้างพลังงาน ส่งเสริมพลังช่วงที่เราเหนื่อยล้า คอยส่งพลังงานความสั่นสะเทือนด้านจิตวิญญาณให้แก่มนุษย์และเป็นผู้บัญชาการรบทีมงานพระมารดาจักรวาล มหาเทพอาริเอลคืออัครราชทูตสวรรค์ ผู้พิทักษ์จากมิติที่เจ็ดผู้นำทัพแสงสว่างและความรักในการแจกจ่ายความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความรัก สุขภาพปลดปล่อย ชำระล้างเยียวยาคืนค่าสมดุล ฉันรู้แล้วว่าฉันคือจิตวิญญาณความรักอันบริสุทธิ์ I know I am ขอบคุณมหาเทพที่คอยหนุนเสริมศักยภาพปัญญาญาณทัศนญาณและองค์ความรู้จักรวาลสากลในอาคาชิตเลยคอดทุกภพทุกชาติทำให้ฉันได้ทำภารกิจฟ้าอันงดงาม ฉันพร้อมใช้ปัญญาญาณสิ่งนี้เพื่อเยียวยาทุกชีวิตและโลกเพื่อคืนค่าความสวยงามอันบริสุทธิ์ให้แม่เคยตาย ฉันพร้อมขยายตัวของจิตสำนึกอย่างสูงสุดในเวอร์ชันที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งที่เป็นการคืนจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์สดใสเบิกบาน พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในฉัน มาจากความเชื่อมโยงของความสั่นสะเทือนอันนำไปสู่การสร้างปาฏิหาริย์ภายนอกให้ศักดิ์สิทธิ์ตาม พันธกิจของฉันเป็นความสงบในพายุเป็นแสงสว่างและความรักอันไม่มีประมาณฉันมาที่นี่เพื่อเป็นโคมไฟส่องให้ผู้อื่นเมื่อเป็นรักที่ไร้ขีดจำกัดจึงเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง ฉันจะจำได้เสมอว่าฉันคือใครลองมาทำอะไรบนโลกนี้ท่านช่วยให้ฉันได้คืนค่าและฉายส่องด้วยรักอันไม่มีประมาณ แต่ตนเองและสัง ชีวิตทั้งหลายไปพร้อมกัน ฉันรู้แล้วว่าฉันคือจิตวิญญาณแห่งความรัก I know I am ฉันรู้แล้วว่าฉันคือความรักอันบริสุทธิ์ I know I am ขอบคุณ ขอบคุณ อาเมน อาเมน